สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนพิสูจน์กฎของ cos นะครับ โดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยนะครับ อันดับแรกเราพิจารณาที่รูปแรกก่อนนะครับ รูปที่1นะครับ เราสามารถตั้งสมการได้ดังนี้นะครับ สังเกตรูปสามเหลี่ยม A B C นะครับ จะเห็นว่ารูปสามเหลี่ยมย่อย ACD เนี่ยนะครับ ACD ครับ เราสามารถตั้งสมการเป็นพีทาโกรัสได้ว่า b กำลังสองนะครับ มีค่าเท่ากับ h กำลังสองนะครับ บวกกับ ad กำลังสองครับ ทีนี้ตัว h กำลังสองเนี่ยนะครับ ในแง่ของ Trigonometry เนี่ย เมื่อพิจารณารูปย่อยฝั่งขวานะครับ รูป A B D นะครับ จะได้ว่าตัว h เนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ a sin b นะครับ มุมนี้คือมุม b เนาะนะครับ แทรกนิดนึงว่ามีที่มายังไงนะครับ ก็คือใช้กฎของ sin เนาะ sin b นะครับ มีค่าเท่ากับ h ส่วนด้วย a นะครับ เพราะฉะนั้น h เท่ากับ a sin b นะครับ โอเค h เนี่ยก็จะเป็น a sin b นะครับ จึงได้ว่าเป็น a sin b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวก ad กำลังสองนะครับ ทีนี้ ad เนี่ยนะครับ เมื่อมองภาพรวมภาพใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็น ab ลบด้วย bd กำลังสองนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสอง sin กำลังสอง b ผมกระจายเข้ามาแล้วนะครับ บวกกับ ab ลบ bd กำลังสองเนี่ยนะครับ ab หรือก็คือด้าน เรียกว่าด้าน c นะครับ จากภาพนี้นะครับ คือด้าน c เล็ก คือด้าน c เล็กนะครับ พิจารณา BD นะครับ BD เนี่ยในพิจารณารูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีแดงเนี่ยนะครับ จะได้ว่า cos b เนี่ยมีค่าเท่ากับ BD นะครับ หารด้วย a นะครับ เพราะฉะนั้นจึงได้ว่า BD เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a cos b นะครับ โอเค จึง เขียนสมการรูปถัดไปได้ว่า AB เนี่ยก็คือเป็น c นะครับจากที่เขียนเมื่อสักครู่ ลบ BD กำลังสองซึ่งก็คือเป็น A cos b ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ โอเคตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ จึงได้ว่า b กำลังสอง เท่ากับ a กำลังสอง sin b กำลังสอง บวกเรากระจายกำลังสองสมบูรณ์เข้าไปนะครับเป็น c กำลังสองลบ 2ac cos b นะครับ บวก a กำลังสอง cos b กำลังสอง ทีนี้ เราจับคู่นี้นะครับจับคู่นี้ สังเกตเห็นว่าเราดึงตัวร่วม a กำลังสองออกมาได้นะครับ มีค่าเท่ากับ a กำลังสอง sin กำลังสอง b บวก cos กำลังสอง b บวกกับ c กำลังสองลบ 2ac cos b นะครับ สังเกตเห็นว่าตรงนี้เนี่ย มันมีค่าเป็น1พอดี นะครับมีค่าเป็น1พอดีชึบ จึงได้ว่ามีค่าเท่ากับ a กำลังสอง บวก c กำลังสอง ลบ 2ac cos b นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นว่า b กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2ac cos b นะครับ ทำนองเดียวกันครับเมื่อเราพิจารณาในมุมต่างๆแล้วนะครับ เมื่อเราพิจารณาในมุมต่างๆนะครับ โดยที่เราพิจารณาด้าน b ในที่นี้เนาะโจทย์ที่เราพิสูจน์เนี่ยพิจารณาด้าน b ในรูปหนึ่งนะครับ เมื่อเราพิจารณาในมุมต่างๆก็คือพิจารณาด้าน A แล้วก็ด้าน C นะครับ เราพิสูจน์ได้เหมือนกันเลยนะครับเพียงแต่ว่าขออนุญาตข้ามการพิสูจน์นี้ไปเนาะเพราะว่า วิธีการพิสูจน์เหมือนกันเลยเพียงแต่ว่ากลับมุมมองนะครับ จึงได้ว่า a กำลังสองเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ b กำลังสองลบ บวก b กำลังสอง เท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง ลบ 2bc cos a ครับ และ c กำลังสองมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ลบ 2ab cos c นะครับ ก็อันเป็นจบ กฎของโคไซน์นะครับ แต่ว่าเพื่อให้เห็นภาพ หลายๆแบบนะครับ เมื่อสักครู่เราพิสูจน์รูป ที่1เนาะนะครับทีนี้เราลองพิจารณารูปที่2นะครับ พิจารณาที่รูปที่2นะครับ เราสามารถตั้งสมการใหม่ได้ว่า พิจารณารูป สีน้ำเงินก่อนเนาะ ครับ เราสามารถตั้งสมการได้ว่า b กำลังสองเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ h กำลังสองเหมือนเดิมนะครับ บวก ad กำลังสองนะครับ ทีนี้ h กำลังสองนะครับ เมื่อเราพิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่ก็คือ A B D นะครับ พิจารณารูปสามเหลี่ยมใหญ่ A B D ครับ สีแดงเนี่ยนะครับ จะได้ว่าไอตัว h เนี่ยนะครับ ก็คือเป็น a sin b เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราพิสูจน์เมื่อกี้เลยก็คือ ตัว h เนี่ยนะครับ ในรูปที่2เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ คิดมาจากไอ sin b เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมนะครับ ก็คือ h นะครับ หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ a นะครับ เพราะฉะนั้น h เท่ากับ a sin b นะในรูปที่2นะครับ ทีนี้ด้าน AD ล่ะ ด้าน AD นะครับ ก็จะมีค่าเป็น A มีค่าเป็น BD นะครับ BD ลบด้วย AB นะครับ ทีนี้ A sin B นะครับ ในกำลังสองเข้าไปนะครับ A ก็กลายเป็น A กำลังสอง sin กำลังสอง B นะครับ บวกกับ BD ลบ AB ทีนี้ BD นะครับ ก็คือเป็น A BD เนี่ยก็จะเป็น A cos B นั่นเองนะครับ ลบด้าน AB นะครับ ซึ่ง ด้าน AB เนี่ยก็คือ C นะครับ ยกกำลังสองนะครับ ซึ่งจากการยกกำลังสองตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นรูปกำลังสองเดียวกันกับตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่า มีการกลับ ของการยกกำลังสองนิดนึง ก็คือเมื่อถูกยกกำลังสองแล้ว ติดลบยกกำลังสอง นะครับ ตรงนี้เป็นติดลบของกันและกันนะครับ เมื่อถูกยกกำลังสองลบหนึ่งยกกำลังสองก็คือจะมีค่าเท่ากันนะครับ การยกกำลังสองของตัวนี้มีค่าเท่ากัน ดังนั้น จึงพิสูจน์ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้นะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์จาก การพิสูจน์นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ